สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขาและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ มาต่อนกกับทีมงานชุดใหญ่จริงๆครับวันนี้ ครับมา ที่อำเภอน้ำพองครับ ก็ถือว่าใหญ่ที่สุดแล้วครับ ตั้งแต่ต่อนกมานะครับเป็นครั้งแรกเลย นะครับรวบรวมกันได้ถือว่าเยอะ ครับทั้งเซียนเก่าเซียนใหม่นะครับ เดี๋ยวไปทักทายนะครับ ทีมงานของ พวกผมนะครับ อ่า
ก็ถือกันบ่ดีกูกูยังเบิ่งบ่ออก
นี่ครับดูครับ เอาอันนี้ใครนี่สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
มาอีกแล้ววันนี้
มา
สู้ได้ไหมนี่วันนี้
ได้ได้ได้วันนี้
<laughs> อ่าอ่านะครับดูทีมงานครับนี่ครับผมพ่อสทน้อยครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นไงนกเรื่องนกเป็นไงตอนนี้ไปถึงไหนแล้วครับ ได้คืนไหมนกอ่ะ
ก็ ยัง ยังไม่ได้ครับก็พอพอรู้แหละครับผมแต่ว่าไม่เอาคืนหรอกครับผมเออก็ให้เขาไป
เดี๋ยว ไม่เอาคืนเนาะ ครับ
ครับ ส่วนพระเนียดก็ถ้าสงสารก็เอาคืนมาด้วย
อ่า เอามาคืนหน่อยหน่อยครับครับครับ
เนาะ ครับครับ
อ่าก็ประมาณนี้นะครับ เอาต่อไปครับผม หายหน้าหายตา
เหนียวละ
อ่าผมนะเบ้ผมสวัสดีครับผมสบายดีครับนะเบ้
ดีครับสวัสดีครับสบายดีครับ
อ่า หายหน้าหายตาไม่ใช่ใครนะผมมีแต่หาย <laughs> ผมไม่ค่อยมากับทีมงานนี้นะครับ นานๆก็ได้มาทีนะครับ ก็มากี่ต่อครับวันนี้นะเบ้ทำสถิติ
ฮะ สามสี่ตอนนี่ละ
สามสี่ต่อนะครับอ่าแล้วก็พ่อผู้กองเกียรติครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เป็นไงสบายดี
สบายดีครับ
ครับ ไม่ได้เจอกันนานเนาะเราเนาะ
ครับสงสัย
กี่เป็นเดือนแล้วมั้ง
นานแล้วเพราะว่า
นานแล้วหรือมากกว่าเดือนเนาะ
จานเล็กก็ไปอยู่ย้ายไปแล้วก็
ครับ
เหมือนจะย้ายไปเลยเนี่ย
อ่า
ไปตั้งชมรมใหม่
อ๋อที่นู่นก็มีที่ต่อนกเยอะกำลังกำลังหลงไหลทางทางภูเขาอ่าทางนกภูเขาครับ
<laughs> ครับ ลงไหล
เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะวันนี้เนาะมันต้องมีสักตัวเนาะวันนี้เนาะพ่อตทน้อยเนาะ
ครับ ครับ มันต้องมีแต้มนะครับใครใครจะได้รางวัลพิเศษวันนี้นะ
ครับ ต้องมีแต้มนะ ถ้าไม่มีแต้มก็ต้องกลับไปเอานกละมาให้
เออเออเออ
เซียนดู
ช่างช่างเล็กมีรางวัลพิเศษมาให้วันนี้
อ่า โอ้เดี๋ยวดีนี่อาจารย์ใหญ่ครับผม อาจารย์ใหญ่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้ตาตุนครับ วันนั้นโอ้ยหมานคนเดียวเลยวันนั้นเนาะ <laughs> ฝนก็ตกวันนั้นน่ะโอ้
เออ
วันนี้เอาอีกมามากี่ต่อวันนี้
มาสาม
สามต่อ
เอานกไม้มาดอกมา
เอ้นกใหม่ตลอดนะไม่เคยได้ว่านกต่อสักที
ว่า เอามาเอาออก
เออ
นกไม้ตัวหนึ่งนกไม้ตัวหนึ่ง
เออ <laughs> ใหม่เมื่อสามปีที่แล้ว
บัว ว่า มันก็เสียวออกนี่เนี่ยเจ้าสอง
พ่อบัตรบอก เออ ครับครับเหลืออีกเนาะทีมงานเราเหลืออีกเยอะเลย
เออเหลืออยู่เยอะ
ตอนนี้ไปใส่นกอยู่เดี๋ยวก็มาครับ
เออ
เดี๋ยวประมาณอีกเกือบสิบ
ตอนนี้ เหลือสิบนะครับนี่โอ้เดี๋ยวขาดไม่ได้นะครับผมมาจากเชียงยืนนะครับท่านสารวัตรครับผมสวัสดีครับ เป็นไงบ่อนี้ให้ลงต้นให้ห้าร้อยใช่ไหมครับผม
ครับครับมื้อนี้ผู้ใดลงต้นให้ห้าร้อยได้กงของเส้นเล็กไปอีก
อ่า
หลังหนึ่งครับ
ถ้านกบ่อตรงนี้ครับ
ครับถ้าตรงนี้ถ้าตรงนี้
มันเป็นยังไงครับท่านสารวัตรครับตรงนี้มันท่านสารวัตรได้ไปแล้ว
รู้สึกว่ามันขึ้นเร็ว
ขึ้นเร็วสี่วัน
นี่คารมครับ
สี่วันเรียกครูเลยใช่ไหมครับ
เรียกคู่เลย
โอ้ อ้าว
ตัวได้ตัวได้ไปอยืฟังมันคู่สู่สู่ไล่สู่เขาเลยคู่
ครับ อืม
คู่สู่เขา
ผมเคยมาเล่นบ้าน
ครับ
ครับครับครับสุดยอดสุดยอดนะ
ใช่ได้หมด
ก็ต้องใครไม่รู้ว่าใครจะได้ตังค์แล้วเนาะวันนี้เนาะครับ
มื้อนี้มีรางวัลครับมื้อนี้มีรางวัลรางวัลรางวัล
อ่ามีรางวัลกรงหนึ่งใบนะครับอ่ะ
กงหนึ่งหลัง
รอชมครับผม
เอ่อแต้มละห้าร้อยบาทนะครับ
อ่าถ้าได้ท่านสารวัตรรับเลยตรงนี้
ถ้าได้ถ้าได้วันนี้
ครับผมครับผมเอารอลุ้นครับผม
ครับผมครับครับ
ครับ ถึงเวลากินข้าวเที่ยงแล้วครับผม อ่าทีมงานวันนี้ถือว่าสุดยอดครับผมดูครับ อ่า มาเยอะที่สุดนะครับแล้วก็ เฉลยก็มีแล้วครับผมของ อ่าทีมงานนะครับได้ก่อนกินข้าวหนึ่งตัวนะครับ จะได้เสียห้าร้อยหรือเปล่านะครับระหว่างคนที่พูดว่าจะให้ห้าร้อย นะครับนี่ครับหนึ่งตัวแล้วนะครับท่านสารวัตรว่าใครได้ก็จะให้ ตัวละห้าร้อยว่าอย่างนั้นอาจจะเป็นยังไงก็ต้องรอดูครับผม นี่ทีมงานโอ้ อาจารย์ใหญ่ประจำทีมงานครับผมตาใสสวัสดีครับ มาหรือยังครับนี่มาหรือยัง เอารูปรูปหน่อยรูปรูปหน่อยรูปหน่อย
ลูกผมมันก้อนลูกผมมันก้อน
เอารูปรูปเออ มาแล้วมาแล้วสวัสดีอ้าว พ่อเกียงครับผมสวัสดีครับ ครับนี่มาจากมุกดาหาร พ่อกองช่างพเนียดครับผมทำพเนียดให้เขาหรือยัง
ยากินข้าวแซ่บกันมา
เขาคอมเมนต์อยู่นะว่าเรียกให้ผมหน่อยนะอ่าเดี๋ยว อ่าผมจะไปใส่ข้าวดอว่าอย่างนั้นอ่ากว่าจะทำเสร็จก็นู่นแล้วเกี่ยวข้าวเสร็จพอดีเนาะ
คือกันอะไรอยู่นี่สร้างบ้านกัน
ครับผม ทีมงานครับอ่าพ่อหยามพ่อหยามสวัสดีครับผมเซียนโดนครับผมพ่อโดนนะครับ
ตาแก้วตาแก้ว
เซียนสดใส
อ้าวสวัสดีครับผมมากินข้าวน้ำกันเนี่ย
เออตาอย่าหวานตาอย่าหวานเออ
พ่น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 ได้เอาได้เอาหมด
เออโอ้โหโห น้ำเปล่าทำไมใส่แก้วเล็กยังฮะ
จมยังไงล่ะ
มันแก่นมันแก่น
ยากินข้าวแซ่บ
โอ้ข้าวติดคอเออเอากินน้ำก่อนเอาคนแก่อย่างนี้แหละครับผมคนแก่เดี๋ยวข้าวติดคอเออเอาอุ้ยเอาทำไมกินน้ำมันกินยากขนาดนั้นเลยเหรอเออ
เฮ็ดหนายี่ตา
เอ อเออ แน่แน่เอ้ยไหวไหมนี่ไหวไหมนี่ครับผม
เอาไม้ผากองจังหน่อยนะ
เนี่ยทีมงานครับ
ไหลเลือดไหลล่ม
โอ้ครับกับข้าวอะไรครับผมช่างเล็กวันนี้ครับ เป็นปลาเนาะต้มปลาต้มไส้หมู
นี่แนวนี้เลย
ต้มวัว
อ่าต้มบัวก็มี
ขัวขัวขัว
ลาบบัวเนาะนี่ครับเจ้าของนก
พอดีพอดี
ครับ
โอ้เป็นไงพ่อทอทอค่ายไหนนะพ่อ
แต้มแรกวันนี้ ค่ายเพชรหินกองเพชรหินกอง
ค่ายเพชรหินกอง
มาให้ได้กับ
เนี่ยแหละ
เนาะ
ทีมงาน
บัก
เป็นไงมีคนโทรมาถามบ้างไหม
มีครับ
เหมาสองงอกสักไง
คนเขามาขอแบ่งเนาะ
โทรมาจากเกาหลีก็มีสองคน
ไป
ฮะโอ
สามสี่คน
้ ครับ
ห้าทุ่มโทรมาว่าจะ
ตัวหน่อมาตอน
อ่า
กลับมาจากเกาหลีจะมาเอานกกับพ่อว่างั้น
เอาจองมาแล้วเนาะ
เดือนเมษายนสามคน
ก็เลี้ยงไว้เขาอ่าขโมยเอาเนาะเลี้ยงไว้เขาขโมย
ครับ ขโมยไม่ได้แล้วครับตอนนี้วันนี้จัดแต้มแรกไอ้
ครับ
ไอ้เหลียวเฟื่องมือยาง
ครับ จับแล้วครับสวยนกตัวนี้
ครับ
ท่านสารวัตรว่าไงครับผมกำลังกำลังมองอยู่เรากินข้าวก็ไม่ค่อยอร่อยแล้วครับตอนนี้อยากได้แล้วเนาะ
แต่ว่าจะใครพี่ตาท่อไปเลี้ยงน้องเบิ้ง
โอ้ เอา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 
เพิ่นเพิ่นได้แล้วตัวเดียวตัวตัวหนึ่งแล้ว
ลองดูลองดูครับ ครับ
ครับ
อ้าวต่อไปช่างโกโอ้ ช่างโกเป็นไงช่างโก
พอมานั่ง
สบายดี อ่า แต่ตอนนี้เริ่มไม่ค่อยสบายเท่าไหร่แล้วนะครับ อ่านี่นะครับพ่อบัตรเป็นไงเราวันนี้ สบายดี
สบายดีสบายดี
เป็นไงเป็นไงทีมงานทีมงานของผมเป็นไงอบอุ่นไหมครับ นี่นะครับ นี่แหละที่อยากจะพามาสัมผัสนะครับ ทีมงานของพวกผมนะครับ
เบน
อ่าฮะ
ที่สอทอ
อ๋อนาเบ้สัมภาษณ์แล้วครับนาเบ้แล้วนาเบ้ตอนนี้ก็คือคุมเสือสิบเอ็ดตัวอย่างเดียวตอนนี้ เออเออ เออเอา โอ้ตาตุนก็กินข้าวไม่ค่อยอร่อยแล้วครับ ตอนนี้ อ่าทีมงาน ทีมงานเพชรเพชรหินกองจัดแล้วทีมงานท่าเดือเราตอนไหนทีมงานท่าเดือเรา สักหน่อยตอนบ่ายเนาะ
ยังบ่ทันมี
เออเดี๋ยวสงครามยังไม่จบเนาะตาตุนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอครับพ่อกองเป็นไงครับ
สายเก่า
จะกลับไปทำมันเนี่ยเนี่ยเขาตอนไหนครับนี่ ตอนบ่ายเนาะกลับไปเลยเพราะว่าเขาทวงแล้ว
เขาทวงแล้ว
เอ้านี่แหละอีกสองเซียน
ต้น
ฮะ
ไปที่รถเลยอาจารย์
โอ้อีกสองเซียนครับผม
สามสาม
อ่าอิ่มแล้ว ครับดูครับไม่ขาดไม่ได้ครับผมทีมงานของผมนี่ ครับนู่นฮะ สวัสดีครับผมช่างต่อยเซียนโน่สวัสดีครับ
ครับ
เป็นไงทีมงานเราสู้เพชร ยินกองในเวทีเรา
เพิ่งมาครับเพิ่งมา
อ่า
กินสามนม
เขาจัดไปแล้วหนึ่งแต้ม
รอรอดูครับรอดู
โอ้นกเพื่อนมันครับ
เนาะ
นกพญสอท่อมันครับ
ครับ
เยี่ยม
อ่าสุดยอดเนาะ
ครับ
บักจันเจ้าห้องประมาณสิ
เออ
<laughs> บ่
เดี๋ยว มันสงครามยังไม่จบเนาะช่างต่อยเนาะ ไม่แน่อาจจะไปเนี่ยสองทางเราอาจจะกระโดดเข้าสองทางก็ได้มันบอกไม่ถูก อ่าเนาะ ถ้า พระอาทิตย์ยังไม่ตกดินนี่สรุปยังไม่ได้เนาะใช่ไหมพ่อผู้กอง
ใช่ครับ
ครับผม สุดยอดเดี๋ยวผมขออนุญาตไปทานข้าวก่อนนะครับเพราะว่าผมเพิ่งมา อ่าไปหาล่าเสือสิบเอ็ดตัวมาอยู่เมื่อกี้นะครับ <laughs> ขออนุญาตทานข้าวก่อนนะครับ ครับผมเมื่อมีเฉลยนะครับก็ต้องมีรางวัลมอบให้นะครับวันนี้ยังไงครับช่างเล็กครับ
ครับไอไอตัวนี้ผมทำขึ้นมาเพื่อสำหรับใส่เฉลย
ครับ
แล้วเราค่อยแยกออกไปนะครับตัวนี้เอามาให้สำหรับทีมงานเราสำหรับ
ไข่หมานเนาะไข่หมานตัวแรก
เป็นตัวแรกหรือว่าเข้าวินก่อนหมู่
อ่า
ก่อนเพื่อน
ครับ
จะได้ไอ้ ตุ้มใส่นกสำหรับ
มามาเจ้าคณะมา
เป็นบุคคลแรก
เดี๋ยวเดี๋ยว
พอดี
ลงมาเอาเจ้าตุ่มที่พยายาม
พอดีผมมีกติกาคือ
ครับ
ทีมงานเลยจากมิตรภาพถ้าได้ผมจะไม่ให้คือให้ทีมงานไอ้ไอ้ของไอ้ตาฝั่งพองของเรานี่เป็นคนได้
ครับ
ยังมีคนจะได้ต่อไปก็คือคนที่จะมอบให้ก็คือพี่สอทอ
ครับปตทน้อย
มอบให้ต่อไปนะครับ
เจ้าคณะมาเจ้าคณะ
เพราะว่าอยู่ทีมงานเดียวกันนะครับก็เลยไม่เอา
ครับ
อ่า
ใครสนใจก็ยังมี
เอา เอาเอาเอาอาจารย์ใหญ่ทั้งสอง
จากช่างเล็ก
ครับ
นะครับมอบมอบให้ใครได้แต้มแรกวันนี้พอดีสายมิตรภาพ พวกผมสายมิตรภาพ
อ่า
อ่าสามคนได้นะครับเพชรหินกองค่ายเพชรหินกองได้แต้มแรกวันนี้
ได้แต้มแรก
ก็เลย ช่างเล็กมอบให้ผมแล้วก็ผมจะมอบให้ทีมงานต่อนะครับทีมสายมิตรภาพไม่เอานะครับ
ครับ
ไปไปไปยามกระตุ้น
อ่า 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 เดี๋ยวเดี๋ยว
ใครได้แต้มใครได้นกนะครับหลังจากกินข้าวเสร็จทานข้าวเสร็จแล้วออกไป ไอ้ดูนกนะครับถ้าได้แล้วก็รายงานให้ผู้ไอ้
ทีมทีมงานเราเนาะ
ให้ทีมงานเราให้อาจารย์เอ็กเลยนะครับใครมีเบอร์โทรส่วนตัวก็โทรหาเลยบอกว่าผมได้แล้วรายงานเป็นคนแรก
โอ้
เอาเวลาเป็น
เพราะว่าอาจารย์เอ็กจะเป็นคนตัดสินใจให้ว่าใครรายงานอาจารย์เอ็กก่อนคือบุคคลคนนั้นเป็นคนได้
แสดงว่ากรงนี้ยังอยู่
ยังอยู่
อ่า
ยังอยู่
ตอนนี้มีขนเอาไปหนึ่งขนก่อนนี่ขนติด ขนคอ
ทอกันผู้ใดส่งได้ก่อนผู้นั้นได้
ไหนล่ะไหนล่ะพ่อบัตรพ่อบัตรนกเรามาเมื่อเช้าอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
เอาไปแล้วไปแล้ว
เอาไปเอามาเอากรงเร็วเร็ว
กงกงไม่เอา
เอาโอเคเนาะ
เอาให้
ครับผม
ให้คนไหนจะเป็นคนที่ได้ต่อไป
โอ้ ครับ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 ขอบคุณมากครับอ้าวใครได้ตัวต่อไปเนาะพ่อตทเนาะโอ้
ส่งไลน์ทันทีเลย
ครับ
มอบให้ผมผมไม่เอาสายมิตรภาพไม่เอาครับ
ครับ ครับครับโอเคครับขอบคุณมากนะครับ
ดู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 บรรยากาศดูบรรยากาศ
พ่อบัตรเรากลับไปเอานกมาเอากรงไหม
เว้ยได้
ได้เลย เอาโอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับก็มีหมานอีกแล้วครับผม ตัวที่สองนะครับ นะครับ อ่า อ่า <laughs> เออ เสียงเล็กนะครับ นกต่ออืม เห็น
ผู้ใจกันเสียเลย
อ่าเห็นตัวนี้ดิ้นครับ ค้างครับอาการค้างเป็นแบบนี้แหละ <laughs> อ่า ก็เป็นใครไปไม่ได้ครับผมเซียนสดใสครับครับเป็นไงครับได้ได้ยินเสียงเลยใช่ไหมครับนี่
ครับ ตัวนี้โฟกอยู่ครับหลังจากต่อนกมาว่าก็เห็นนกติดค้อนพะเนียดโดดใส่จ้าจ้าเลย
เพราะว่านานแล้วเนาะเพราะว่าเราไม่ค่อยได้เข้าไปใกล้
แต่ก่อนไม่แต่กินเขาแล้วไปยามโมโรด
ครับ
บาดนี้กินเขา
ไปยังไงครับนี่ไปยังไงไปยังไงครับไปเห็นยังไงนี่
ไปท่วมยังหวามันเถียงกันพอดี
ครับ
ก็เลยไปซุ่มฟัง
อ่า
ก็เลยเห็นโดดพอดียังหวาโดดเขาค้อนพอดี
จังหวะที่โดดพอดีเข้ามุดเรามุดเข้าไปพอดี
แมนแมนเห็นเห็นเห็นพอดีเลย
ครับได้ยินเสียงว่าเนี่ยเตี้ยเลย
แต่กี้ต่อเห็นนกเหยียบค้อนดอก
ครับ
มีตั้งแต่พยายามเอา
ครับ
นี่จักเสียงอยู่นี่
เสียงเสียงอะไรครับ
เสียงซอสเสียงซ้ำซ้ำนกต่อนี่แหละ
โอ้นี่ประมาณนกต่อนี่ใช่ไหมครับ
มินมินก็นกต่ออยู่เอ้ยขึ้นก็นกต่ออยู่
ครับ
ออกไปกลางอยู่
อืม
มีเสียงซอป่ะ
อ่าดูตัวครับ อันนี้จะเป็นนกโคกนะครับโอ้อารมณ์ค้างอารมณ์ค้าง อ่าไหนดูตัวนกต่อหน่อย อ่า ครับอารมณ์ค้างอารมณ์ค้างโอ้
เจ้ากุลมสองเขาก็ได้ตัวที่สี่ละ
โอ้นกกุลมใช่ไหมครับนี่
แม่น
อืม
ตัวนี้กุลม
ใช้ได้แล้วใช้ได้แล้วโอ้ขนร่วง
อืม
อืมครับนกกุลมนี่ใช้ได้นะครับ
ใช้ได้ได้นกกุลม
อ่า เอาไปหลายตัวแล้วเนาะ
แม่นนกเล่นเล่นนกกุลมส่วนมากจะเล่น
ครับเป็นต่อกัน อ่า ของอ่าเซียนสดใสก็ได้ไปเยอะแล้วส่วนมากก็เป็นต่อ
งานงานงานนกกุลมใส่ได้
เจ้ากุลมเจ้ากุลมหนึ่งเป็นไงเจ้ากุลมหนึ่งที่มันตอนนั้นมันตายใช่ไหมครับ
กุลมสองตาย
ตายตายใช่ไหมครับอืม
หมดแดง หมดแดงเจาะ
ครับ
อันนี้บัก
อ่า
ว่าบ่แม่นบักสองกุลมอันแรกกันอันนี้บักกุลมสองสลับกัน
อ่าอ่า อ่า
อันนี้กุลมสอง
ตัวนั้นก็หมานเนาะตัวนั้นเนาะ
โอ้ตัวนั้นบ่แม่นสิเข้าสิบเออเข้าสิบแล้ว
เออ
เข้าสิบแล้วหมดแดงได้เจาะก่อน
สิบตัว ครับ
เสียดายอยู่ อันนี้ตัวแทนถือว่าใช้ได้อยู่
อ่าตัวแทน นะครับ
วางสองมือสามมือก่อนก็โอ้ดึงดึงลงเลยแก
ที่ว่าได้ตัวนั่นใช่ไหมที่ว่า
แม่นดึงดึงลงจาก
ส่งลงในคลิปให้ดูนะครับ
ต้นไม้ใหญ่
ครับนกกุลมนะครับอันนี้แถวบ้านผมเลยนะครับนี่นก ใกล้ๆกันเลยนะครับแต่ผมไม่ค่อยได้เลี้ยงครับไม่ค่อยได้เข้าไปต่อ
ดึงดึงทิ้ง
นะนกกุลม มาดูลายครับดูลายใกล้ๆครับ
หันน้ำก้นเตบานเนี่ย มีแต่เสียงดีๆ
นี่ครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับผม
อืม
อ่านกกุลมแถวๆใครๆก็ใฝ่ฝันโดยเฉพาะ
ไปได้
พ่อหยามนะพ่อหยามนี่ สุดยอดเลยนกกุลมนี่ขอให้ได้นะครับแกเก็บหมดเลยครับผมอ้าวเดี๋ยวรอลุ้นนะครับว่าใครจะ
โอเคครับผม
อ่ามีสกอร์เพิ่มหรือเปล่านะครับแต่ที่เนี่ยตอนนี้คือผู้ได้รับรางวัลกง นะครับของช่างเล็กก็จะเป็นเซียนสดใสนี่นะครับเพราะว่าเป็นคนที่ได้แต้มที่สองนะครับ
เออหากรรมการครับ
ครับ อ่าก็
เออ
โอ้มีคนได้รางวัลนะครับผมนี่เจ้าของนกตัวที่สองนะครับ
หันหัวใส่แน่หันหน้างามๆแน่
อ่าเซียนสดใสนะครับซึ่งได้นก
อืม
ตัวที่สองนะครับต่อจากพ่อสท
พสท
ครับก็ถือว่าหมานแล้วนะครับก็จะ อ่าช่างเล็กก็จะมอบนะครับมอบกรงนะครับเพื่อเป็นรางวัล
เป็นรางวัลไปใส่เฉลย
นะครับ อ่าใส่เฉลยจุลีเลยใช่ไหมครับ
เออครับ
ว่าจักสั่นละ
อ่าอ่าโอเคครับผมมอบเลยครับผม
เอาเอา
อ่าโอเคขอบคุณครับ
ท่านสารวัตรเป็นกรรมการนะครับอ่า
คุณสารวัตรนะ
สุดยอดสุดยอด
โอ้
ครับผมท่าน
ครับ
งาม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 
สารวัตรเก่าแล้วใช่ไหมครับผมครับผ้มครับสวัสดีครับเดินทางปลอดภัยครับผม
โอ มีคนใดเลย
ออกจากกันเข้าไปเห็นพอดี
อ่า
เออ
ครับเหยียบแล้วห
ครับ
อยากใช้กัน
มานแล้ว
งามเนี่ยแหละ
พอดี
งาม
ครับ เอา ก็ประมาณนี้ช่างเล็กก็จะกลับแล้วใช่ไหมครับผมอ่า
ครับครับจะกลับแล้ว
ไปไปแยกย้ายกันกลับพอดี
โอเคครับผมเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
อ่าเชียร์สดใสสวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับผมมาแล้วมาแล้ว
ครับครับก็เป็นน้ำใจนักกีฬานะครับซึ่งอ่าช่างเล็กก็มอบกรงให้เพื่อเป็นรางวัลนะครับแต่เซียนสดใสก็เป็นอ่าน้ำใจนักกีฬานะครับที่มอบนกตัวนี้นะครับให้กับช่างเล็กครับผม
ครับ ครับ
โอเคครับผมครับ
โอ้สุดยอดครับผมโอ้นี่แหละครับผมน้ำใจนักกีฬานะครับผมอ่า
เปลี่ยนกันเล่นเปลี่ยนกันเล่น ไป
ขอบคุณมากๆนะครับอ๋อทีมงานก็ แยกย้ายกันกลับ หาแล้วนะครับเพราะว่า แยกย้ายกันไปใส่นะครับ ตั้งแต่กินข้าวเที่ยงเสร็จนะครับ ก็ ไม่รู้ว่าใครไปใส่ตรงไหนบ้างนะครับ ก็ส่วนมากก็จะเป็นอย่างนี้นะครับขากลับ นะครับ ก็จะแยกย้ายกันกลับไปทีละคนสองคน นะครับ ช่วงที่ได้อยู่ด้วยกันก็คือช่วงที่พักเที่ยงนั่นเองนะครับ ก็มากินข้าวมากินอะไรร่วมกัน นะครับ ก็ถือว่าวันนี้ก็ถือว่าเป็น วันดีเลยนะครับ ผมเพราะว่าถือว่าทีมงานสมาชิกนะครับ ชุดใหญ่ นะครับ มารวมกันนะครับ นี่แหละครับผม ทีมงานนะครับ ต่อนกเขา นะครับ จะมีความสามัคคีนะครับ ผมรักกันกลมเกลียวกันนะครับ ผม ก็คือคนที่ รักนะครับ ในสิ่งเดียวกันนะครับ เมื่อมาร่วมกันนะครับ มันก็จะมีความสุขอย่างนี้นะครับ ผม ไม่แยกว่า เกี่ยวกับเรื่องอะไรทั้งสิ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการงานอายุนี่ครับไม่เกี่ยวนะครับ เพราะว่าเรามีหัวใจนั้น ดวงเดียวกันนะครับ รักกันอย่างนี้นะครับ ผมก็ อยากให้นะครับ พี่น้องหลายๆคนหลายๆท่านนะครับเห็น แล้วก็ถือว่าเป็นตัวอย่างได้นะครับ ในการ สมานสามัคคีนะครับ รักกันนะครับ ดังพี่น้องนะครับ ฉันญาติมิตรนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็รอพ่อบัตรครับผมเหมือนเดิมแหละครับผม <laughs> อ่าไม่สองทุ่มแกไม่มานะครับ อ่า ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนตอนนี้ ครับต้อง รอครับแยกกันตั้งแต่นู่นนะครับ ตั้งแต่กินข้าวเสร็จเลยนะครับ แกก็ไปของแก ผมก็ไปของผม นะครับอ่ะยังไงเดี๋ยวรอลุ้นครับเผื่อแกหมาน แต่ว่ารางวัลเข้าไปแล้ว <laughs> สงสัยแกจะเอาจริงเอาจังมันจะได้รางวัลนะครับ <laughs> เดี๋ยวรอชมครับ
เสียงมันมวนเนี่ยบอกอันเลย้
โอ นี่บ่อนี่ก็เครื่องแมนแมนแมน
เครื่องมันบ่นี่แม่นก ผมมักเลยว่ะ
เสียงบักสุดๆเลย
อ่ะเป็นไงพ่อบัตรเรา
โอ้เหมือนเดิม
<laughs> อ่าผมบอกแล้วบอกว่าให้ไปเอานกที่บ้านมามารางวัล อ่า เรียบร้อยแล้วรางวัลน่ะ มีคนได้อีกแล้ว อ่าเซียนสดใสเซียนสดใส
โอ้
หมานแล้ว
มาอีก
อ่ามอบรางวัลไปแล้ว
เลี้ยงเลย
โอ้โหโอ้
อ่า
ได้ตุ้มไปเอานกให้ผมเอาไปล่องเลี้ยงเมืองว่า
อ่า
เสีย
ครับ ก็เลยมอบให้ช่างเล็ก
อ่า
อ่า เอาดูตัวไหมล่ะ อยากดูตัวไหม อ้าวไหนไหนดูตัวหน่อยนก แถวน้ำพอง
ครับครับไม่ได้จริง
กลับแล้วครับอย่างนี้แหละทีมงานก็ค่อยๆทยอยกลับ อ่า ก็เหลือ
เรา
พ่อสทกับเรานี่แหละ เป็นไงเซียนใหญ่เรา
หน่อยจัดจานเลย
ลอยน้อยน้อยจัด
อ่า
หน่อยจัดจานเลย
จานแล้วน้อยจัดจานด้วย
เนาะผ่านเนาะ
เสียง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 ไปหากินง่ายง่ายตัวน่ะ
ครับ โอเค นะครับผมอ่ะเอาละครับผมก็เช่นเคยนะครับ ผมฝากกดแชร์กดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ทำคลิปนะครับ จะได้ทำคลิปดีๆนะครับ ที่มีสาระนะครับ มาฝากพี่น้องกันดีเช่นเคยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ผมฝากกดแชร์กดไลค์นะเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผู้ทำคลิป นะครับ จะได้ทำคลิปดีๆนะครับ มาฝากพี่น้องกันอีกนะครับ ผม สำหรับผมวันนี้ช่างเล็กไปก่อนครับ ผมสวัสดีคร
ครับสัวัสดีครับป้าโชคดีนะ
บ
เออว่าดีว่าดีว่าเจอไหม
ครับผมครับ ไอเห็นปลามันเป็น
ใครจะมาหาใหม่
อ่ะพอบัตรเราไปพอบัตรไป
คนชื่อยุทธยา
พอบัตรสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ